แล้วก็สวัสดีท่านผู้ชมด้านหน้าเวทีทุกท่านเลยนะครับ กับสวัสดีทางไลฟ์สดด้วยนะครับ FC ลูกเป็ดปากแบนทุกท่านเลยนะฮะ รัชทายาทขัตติยะสมลักษณะมนุษย์ เป็นบุตรดิเรก เอกบุรุษ เรียนจบครบจุดเจิดจ้า นามนพเก้า มหาราช อนาคตกษัตริย์สืบสาย จะเถลิงรัฐ ฉัตรวิไล ปกครองเมืองในวันหน้า ไม่มีกลิ่นไอ พระทัยสะอาด สมเป็นเชื้อชาติราชา